สวัสดีค่ะ ไม่มีคำถามค่ะ มารายงานตัวเฉยๆค่ะ
ดีตอนนี้มันก็เห็นไหมคือในที่สุดแล้วเนี่ย พอจิตมันเข้มแข็งขึ้นมาร่างกายมันก็เหมือนกับเข้มแข็งขึ้นมาตามไปด้วย พอจิตมันเป็นปกติร่างกายถึงแม้ว่ามันจะไม่ปกติแต่มันจะลืมความไม่ปกตินั้นไป นะแล้วก็ให้ความสว่างที่เกิดขึ้นเนี่ย คือยิ่งสว่างมากขึ้นเท่าไหร่บุญอันเกิดจากการสะสมนะมันทำให้สว่างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นความรู้สึกเข้มแข็งทางกายไปด้วย โดยที่บางทีมันไม่ใช่ว่าสุขภาพเราดีขึ้นนะ แต่ไอ้ความชุ่มชื่นทางใจเนี่ย มันไปหลั่งสารอะไรที่มันเป็นประโยชน์ คือแตกต่างจากช่วงที่จิตใจเราหดหู่ ตรงนั้นเนี่ยร่างกายไม่ดีอยู่แล้วสุขภาพไม่ดีอยู่แล้วแล้วมันไปหลั่งสารที่เป็นพิษหลั่งสารที่มันออกมาจากอารมณ์ที่เป็นพิษซ้ำเข้าไปอีก แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าหลั่งสารดีๆออกมาเรื่อยๆนะแล้วก็ พอเลิกคิดเนี่ย พอเลิกคิดถึงจุดนั้นจุดสุดท้าย มันมาคิดถึงอะไรที่มันเป็นปัจจุบันเนี่ยใจมันแตกต่างนะ ตอนนี้รู้สึกไหมมันคิดถึงปัจจุบันมากขึ้น ยิ่งคิดถึงปัจจุบันมากขึ้นเท่าไหร่อายุมันยิ่งยืนออกไปมากขึ้นเท่านั้น ตัวนี้คือความจริงที่เราประสบแล้วก็เขียนให้กำลังใจคนอื่น บอกเอาตัวเองเป็น หลักตั้งนะไปให้กำลังใจคนอื่นมันก็จะยิ่งมีความรู้สึกว่า ลืมไปเลยว่า ไอ้คนที่เขา คิดว่าจะมีอายุ 70-80 ปีหรือ100 ปี ระหว่างวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยนะตายไปก่อนหน้าเราตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว คือคนที่ ไม่คิดว่าจะ ไปเร็วเนี่ย มันมีเป็นวันหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นคน หรืออาจจะเป็นแสนคน ที่ตายโดยไม่รู้ตัว แล้วไม่ได้ คือไม่เคยผ่านอารมณ์เศร้าไม่เคยผ่านอารมณ์หดหู่ว่าตัวเองจะต้องตายหรืออะไรยังไง อยู่ๆตายเลย มันมีเยอะ แต่คนที่ มีความหดหู่มีความรู้สึกถึง อะไรที่เหลืออีกน้อยเนี่ยนะ มันเหมือนกับเป็นการเล่นตลกของชีวิตน่ะ คือยิ่ง เราไปคิดถึง เวลาที่เหลืออยู่น้อยเท่าไหร่ เวลามันจะยิ่งน้อยลง มากขึ้นเท่านั้นคือมากกว่าที่คิด แต่ถ้าเราคิดถึงปัจจุบันมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเวลามันจะยิ่งยืดออกไป